ชายไทยคนหนึ่งเคยล้มเหลวจนต้องย้ายกลับไปอยู่กับพ่อ แต่วันนี้เขาคือเจ้าของแพลตฟอร์มคอนเทนต์ดิจิทัลที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย มียอดเข้าชมกว่า 3,000 ล้านครั้งต่อเดือน เขาคือณัฐวุฒิ หมู่พึงเจริญพงศ์ผู้ก่อตั้งบริษัท Ookbee และ Ook1 สมัยเรียนมหาวิทยาลัย เขาเปิดร้านที่พันทิพย์พลาซ่า รับประกอบคอมพิวเตอร์ขายเอง หลังเรียนจบก็เริ่มธุรกิจซอฟต์แวร์ แต่ธุรกิจล้มเหลว เขาต้องขายทรัพย์สินทุกอย่างเพื่อนำเงินไปจ่ายพนักงาน และสุดท้ายต้องย้ายกลับไปอยู่บ้านกับพ่อ เมื่อ Apple เปิดตัว iPad ณัฐวุฒิสังเกตว่าคอนเทนต์ดิจิทัลภาษาไทยมีน้อยมาก เขาจึงมองเห็นโอกาส และเริ่มติดต่อสำนักพิมพ์ต่างๆ เพื่อขอแปลงหนังสือเป็นดิจิทัล ในเดือนมกราคม ปี 2011 ช่วงที่ iPad เริ่มวางขายในกรุงเทพ เขาก็เปิดตัวร้านขายอีบุ๊กแห่งแรกของไทย หลังจากเห็นศักยภาพในตลาดอาเซียน เขาจึงพัฒนาให้กลายเป็นบริการชื่อ Ookbee อย่างเต็มรูปแบบในเดือนมีนาคม 2012 เขายังผลิตอีบุ๊กในภาษาที่แม้แต่ Amazon ก็ไม่มี เช่น ภาษามาเล ตากาล็อก และเวียดนาม 90%ของนิตยสารดิจิทัลที่ขายผ่าน Ookbee มีเฉพาะในแพลตฟอร์มของเขาเท่านั้น ต่อมาเขาขยายธุรกิจเข้าสู่อีคอมเมิร์ซเปิดตัว Ookbee Mall แต่ขาดทุนไปเกือบ 5 ล้านดอลลาร์สหรัฐในเวลา 2 ปี และต้องปิดตัวลง แม้จะเจออุปสรรค แต่ Ookbee ก็ไม่หยุดพัฒนา เขาปรับทิศทางไปสู่คอนเทนต์แบบ Boxy โดยเปิดแพลตฟอร์มให้ผู้ใช้สามารถสร้างนิยาย การ์ตูน และวิดีโอได้เอง ในปี 2017 เขาจับมือกับบริษัทยักษ์ใหญ่จากจีน Tencent ก่อตั้งบริษัทใหม่ชื่อ Q วันนี้ Q มีผู้ใช้งานมากกว่า 10 ล้านคนต่อเดือน ในประเทศมาเลเซีย เวียดนาม และฟิลิปปินส์ ล่าสุดในปี 2024 Ookbee ได้เปิดตัวแพลตฟอร์มใหม่ชื่อว่า Pento สำหรับอีบุ๊กและเริ่มเปลี่ยนผู้ใช้งานจากระบบเดิมไปยังแพลตฟอร์มใหม่นี้ เรื่องราวของณัฐวุฒิพิสูจน์ให้เห็นว่า ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมได้